วุฒิสภาก็ได้ลงพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ พร้อมรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะของพี่น้องประชาชน เพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาในบทบาทหน้าที่และอำนาจของวุฒิสภาครับ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่วิทยาเขตแม่ฮ่องสอน วุฒิสภาโดยคณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ในพื้นที่จังหวัดภาคเหนือตอนบนนำโดยพลเอกสกลสัจจานิตในฐานะ รองประธานกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ในพื้นที่จังหวัดภาคเหนือ เพื่อร่วมรับฟังข้อมูลแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับ ร่วมกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน ในประเด็นการพัฒนาสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน ด้านการคมนาคมทางถนน การส่งเสริมการปลูก โดยมีส่วนราชการ หอการค้าจังหวัดผู้นำชุมชน เข้าร่วมประชุมด้วยครับ นอกจากนี้ก็ยังมีนายเชษฐาโมสิกรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ก็ได้นำหัวหน้าส่วนราชการให้การต้อนรับ เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหานะครับในประเด็น การพัฒนาระบบคมนาคมขนส่งในทุกรูปแบบให้ครอบคลุม และเชื่อมต่อเข้าพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน และประเด็นการประชุมแลกเปลี่ยนข้อมูลความคิดเห็น การขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์ในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนด้วยครับ
สำหรับโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคเหนือตอนบน มีพื้นที่การดำเนินงาน 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบนนะคะ กลุ่มเป้าหมายได้แก่ประชาชนในพื้นที่ระดับหมู่บ้าน ตำบล และอำเภอ กลุ่มการศึกษาหน่วยงานภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรภาคเอกชน และสื่อมวลชนค่ะ รวมถึงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในพื้นที่ สามารถเป็นเวทีที่ได้เข้ามาร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และช่วยกันขับเคลื่อนประเทศให้พัฒนาไปข้างหน้านำไปสู่สังคมที่ประชาชนมีความสุข และมีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ